เปิดคลิปทักทายสบายดีเด้อ สบายดีแล้วก็สวัสดีคนไทยที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้มีคนขอมาว่าพากย์เสียงเป็นภาษาไทยหน่อย แล้วก็ให้นิกทำคลิปยาวๆกว่านี้หน่อย มา วันนี้ยาวจริงนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะไปกินหมูกระทะ ซึ่งตลาดที่เราจะไปนั่นก็คือตลาดอะไรวะ นิกลืม เดี๋ยวขอคิดก่อนสักวินาทีหนึ่ง อ๋อ คิดออกแล้ว ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะทุกคน ซึ่งเป็นตลาดที่เขาไปกันเยอะมาก ทุกคนเห็นไหม ตอนนี้ก็ถึงตลาดแล้วนะ คนเยอะมากเลยทุกคน และเราก็ไปถึงร้านหมูกระทะแล้วนะ ที่นี่ก็คือจะมีเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ 199 บาทกินได้ทุกอย่างนะทุกคน ตอนนี้เราก็กว่าจะตัดสินใจเลือกร้านได้นะ ก็ต้องเดินไปดูร้านนู้นร้านนี้ก่อนนะ ตอนนี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไปกินร้านนี้ ก็เลยแบบกลับมาหาร้านนี้เหมือนเดิมนะทุกคน เราก็จะไปกินนี่เลย บุฟเฟ่ที่นี่ก็จะมีแบบหลายอย่างมากเลยนะ แบบจะมีผักมีน้ำมีผลไม้ให้กินนะทุกคน ซึ่งคนจะเข้ามากินก็เยอะอยู่นะ ซึ่งไอ้คนข้างหลังนี่ก็จะเป็นพี่ชายนิกเองนะ เป็นพี่เขยกับพี่ชายนะทุกคน นั่นแหละ เป็นน้องชายพี่เขย ก็เป็นพี่ชายนิกนั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เราเลือกมานะ แบบเวลาเราจะมากินบุฟเฟ่ทีหนึ่งนะทุกคนต้องกินแบบคุ้มๆอ่ะ ที่นี่คือคุ้มมาก แบบน้ำจิ้มอร่อยนะ แล้วก็แบบพวกเนื้ออะไรอย่างงี้สดนะ อร่อยมาก กินแบบ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกผักเนาะ เราก็จะมาเลือกผักกันเลย จะหยิบผักแต่ผักที่นิกชอบกินนะ คนอื่นชอบกินนิกไม่รู้ <laughs> อันไหนที่นิกไม่ชอบกินคือนิกจะไม่กินไม่หยิบเลยนะทุกคน ใครชอบกินอะไรหยิบกันเองนะจ๊ะ อันนี้ก็เราก็ของนิกหยิบก็จะมีกุ้งแล้วก็มีเต้าหู้เนาะ ปลาหมึกแค่นั้น ส่วนใครหยิบเยอะแล้วกินไม่หมด สุดสุดนะจ๊ะ มาวันนี้เราก็จะมาเริ่มย่างกันเลยนะทุกคน พี่สาวบอกว่ามาเดี๋ยวพี่สาวถูเอง นี่ก็เลยแบบ น้ำที่นี่เราก็จะเลือกกินเป็นน้ำแดงนะทุกคน นี่เราก็จะกินแบบย่างของคือเยอะมาก แบบว่าเรากินได้นานไม่จำกัดชั่วโมงด้วยนะ กินได้ทุกอย่าง นี่พี่เขยก็เอาน้ำมาแล้ว ตอนนี้พี่สาวเราก็จะทำการทำหน้าที่ <laughs> แบบว่า นิกก็ไม่มีคนแบบว่าไม่มีคนถือกล้องแล้วนิกบอกว่าพี่นาถือกล้องให้หน่อยแบบใช้เลยนะทุกคน แล้วก็มีคำถามหนึ่งถามนิกมาเยอะมากเนาะว่ามาอยู่กรุงเทพนี่เก็บเงินยังไงให้อยู่ คือนิกก็ถามทุกคนนะ เพราะว่านิกก็เก็บเงินไม่อยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันอาจจะเราไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็คำแนะนำพี่ๆทุกคนเนาะ ขอบคุณมากเลย นิกก็ได้คำแนะนำ เดี๋ยวนิกจะลองไปทำตามดูนะว่าแต่ละเดือนนิกจะเก็บได้เท่าไหร่ ช่วงนี้คือสิวเยอะมากเลยทุกคน มานิกว่าพูดถึงไหนแล้วนิกลืมแล้ว มันมักจะออกเป็นภาษาลาวนะเวลานิกพูด <laughs> แล้วก็มีคำถามหนึ่งบอกว่ามีแบบว่าใครถ่ายคลิปให้อย่างงี้นะ ถ่ายเองจ้า รบกวนพี่นิดๆหน่อยๆเนาะ กดเอง แล้วก็จะมาตัดเนาะ ตัดเองนะทุกคน ไม่ได้แบบว่าอันนี้เลยนะ ถ่ายเองตัดเองค่ะ บางคนคิดว่านิกจะส่งให้คนอื่นตัดให้ ไม่ใช่นะคะ นิกทำเองทุกอย่างเลย ก็ขนาดไม่มีคนดูนะเนี่ย ถ้ามีคนดูนี่จะยิ่งกว่านี้อีกนะ <laughs> ไม่ใช่ยิ่งกว่านี้นะ มีกำลังใจทำคลิป แต่ว่าอันนี้มันก็จะท้ออยู่นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนดู แต่ว่านี่ก็ภูมิใจเวลามีคนเข้ามาดูคลิปเราอย่างนี้ หนึ่งคนสองคนดูจนจบอย่างนี้ นี่ภูมิใจมากเวลาทุกคนคอมเมนต์เนาะ อันนี้นี่ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ย่างสุกแล้วกำลังจะกินนี่ เราก็ต้องกินผักเยอะๆ นี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินผักมาก ตอนเด็กๆก็ไม่ชอบกินนะ แต่ว่าโตมา พอโตแล้วเราก็ชอบกินเนาะ ไม่รู้มันหมายความว่ายังไง ตอนนี้เราก็ฟาดเห็ดไปหลายอยู่ <laughs> มันยังไม่สุกแต่นี่ก็กินมันไปแล้วละจ้า มันยังไม่ทันสุกหรอก คนอื่นไม่ทันนิก นี่นิกกินไปหลายคำแล้ว คนอื่นยังไม่ได้กินสักคำเลย แต่นิกไม่ได้ย่างนะ พี่ๆย่าง แต่ว่าพี่ๆไม่ได้กินค่ะ นิกกิน นิกอ้วนมากเลยตอนนี้ ทุกคนว่านิกอ้วนไหม แต่ก่อนนิกไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะ จะถ่ายสูงๆก็กลัวจะติดคนอื่นไง อายเขา <laughs> แค่นี้ก็อายเดม อายมากกันแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์นิกมันพังแล้วทุกคน เอ้า คำที่สองแล้วนะ คำที่สามแล้วกับผักนี่ แบบว่าคล้ายๆกินแบบเยอะอะทุกคนเห็นไหม กินแบบไม่หยุดเลย ไม่อ้วนได้ไง แล้วก็มาต่ออีก อันนี้มันจะเป็นคลิปเรียวเลย คลิปยาวเลยนะทุกคน นิกไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่านิกรู้สึกว่าปล่อยให้มันยาวอย่างนี้แหละ นิกตัดมาเยอะแล้ว ขอพากย์เสียง ใครดูจบคลิปนี้คือแบบขอบคุณมาก เพราะว่ามันยาวมากทุกคน ขนาดนิกเองยังดูไม่ค่อยจะจบเลยนะ เย้ ตอนนี้ยำเราก็สั่งยำไปสองจานนะทุกคน ยำหอยแครงสอง แล้วก็ยำปูม้าสองนะ ไป แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาเสิร์ฟแล้วแหละ รอสักครู่ ทุกคนได้ดูแน่นอนเนาะ นี่ตอนนี้ก็มาแล้วเนาะ นี่คือยำถ้วยนี้จานละ 20 บาทนะ ก็จะมีปูม้านะคะทุกคน ปูม้านี่คืออร่อยนะ ปูม้าที่นี่แบบมันไม่คาว กินแล้วแบบอร่อย ดูดิ เนื้อก็โอเคดีนะ ป่ะ เราก็จะมาลองกินกันเลย คลิปนี้แหละจะถ่ายเต็มตัวหน่อยนะคะ เราก็จะมาจิ้มน้ำจิ้มที่เราผสมเอง ไม่กล้ากัดเท่าไหร่อ่ะ <laughs> นี่คือครั้งแรกที่นิกเคยกินแบบของสดเนาะ เพราะว่านิกไม่เคยกินตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กอยู่กับพ่อแม่ก็ไม่เคยกินนะ เพราะว่าพ่อแม่ไม่ค่อยจะให้กินเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเองก็ดื้ออยากจะลองกิน มากัดเข้าไปแบบมันไม่เหมือนที่คิดเลยทุกคน มันก็รสชาติก็อร่อยดีนะ แบบปูอ่ะมันไม่มีเลือดอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยแบบมีรสชาติแบบอร่อยดี หวาน <laughs> เนี่ยแปลกเนาะ จัดไปคำที่สอง ยาวๆเลยทุกคน แล้วก็ทิ้งแล้วนะ พอละ กินแต่เนื้อมัน พี่สาวบอกว่าทำไมไม่กินให้หมด มันหมดแล้ว นี่กระดาษทิชชู่ก็หมดแผ่นเลยนะ กินปูตัวเดียว ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนิกไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ